ครับถึงขนาดนี้นะครับก็ห่วงระยะเวลาเหลืออีกประมาณ สิบ สิบ สิบกว่าวันนะครับก็การเลือกตั้งได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับผม
การเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ
อืม
การโฆษณาประชาสัมพันธ์ทางรถของเทศบาลนะครับเราก็ดำเนินการไว้ไว้ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนการประชาสัมพันธ์ส่วนหนึ่งก็คือการประชุม
ครับผม
กับทางหมู่บ้านนะครับ ได้แจ้งให้ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ไปใช้สิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับที่จะถึง
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ครบทุกหมู่บ้านนะครับประกอบกับ
ครับผม
การ ประชุมของชมรมผู้สูงอายุนะครับ เราก็ประชาสัมพันธ์ให้กับเป้าหมายผู้สูงอายุได้เข้าร่วมในการไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันที่ ยี่สิบแปด ครับ
ครับผมคาดว่า มีผู้ไปใช้สิทธิ์จะเยอะไหมครับท่านครับ ความคาดหวัง
จากสถิติของที่ผ่านมานะครับเลือกตั้งนายก
ครับผม
เทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเมื่อปี ห้าสิบห้า นะครับ
ครับผม
มีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับครั้งนี้ก็
ครับผม
คาดว่าน่าจะเป็นการใช้สิทธิ์ที่อยู่ใน
ก็
ช่วงของประมาณของปี ห้าสิบห้า นะครับ ก็
ครับผม
คงไม่ต่ำกว่าร้อยละร้อยละแปดสิบ นะครับ
ครับผมครับท่านครับ
ของผู้ใช้สิทธิ์ครับ
มีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดกี่หน่วยท่านครับ
หน่วยเลือกตั้งทั้งหมด สิบสี่ หน่วยเลือกตั้งนะครับในสิบหมู่บ้านนะครับ
สิบสี่หน่วยนะครับ ครับผม
เขตที่หนึ่งก็ประกอบด้วยหน่วยเลือกตั้งแปด แปดหน่วยเลือกตั้งนะครับ เขตที่สองก็หน่วยเลือกตั้งหกหน่วยเลือกตั้งด้วยกัน
อืมครับผม ครับผม
นะครับก็ก็ผู้ใช้สิทธิ์ก็ประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพันแปดร้อย คนนะครับ
ครับผมก็จะเยอะอยู่นะครับ
เจ็ดพันแปดร้อยคนครับ
ตอนนี้ชาวบ้านได้เข้าใจเรื่องของบัตรเลือกตั้งมากน้อยแค่ไหนครับท่านครับ
ก็ประชาสัมพันธ์ในในเว็บไซต์ของของเทศบาลนะครับ ก็เวลาประชุมทางหมู่บ้านเนี่ยก็ประชาประชาสัมพันธ์ชี้แจงให้ทราบ
อืมครับผม ครับผม
เนื่องจากครั้งนี้เนี่ย บัตรเลือกตั้งเนี่ยสามารถที่จะ กำหนดสีได้นะครับ
อ๋อครับ
ที่จะบอกบอกให้ชาวบ้านได้รับทราบว่าบัตรนายกเป็นสีม่วง
ครับ ครับผม
นะครับบัตรสมาชิกเป็นสีชมพูในลักษณะนี้นะครับเพื่อไม่ให้ชาวบ้านได้สับสนในเรื่องของการการกาบัตรในส่วนของนายกกับ
ครับผม อืม ครับผม
สมาชิกครับ
ท่านมีอะไรอยากจะฝากประชาชนในพื้นที่ครับท่านครับ
ครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ให้ให้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะ คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในการเป็นตัวแทนนะครับ เป็นตัวแทนใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลทั้งทั้งสทและก็นายกเทศมนตรีในครั้งนี้นะครับ
ครับผม
เพื่อเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียง ในการทำงานการพัฒนาในพื้นที่ของตำบลกรูด
ครับ
ในโอกาสต่อไปครับ
ครับผม ขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับ